เดี๋ยว
แพรว
ลูกพ่อ แพรว
แพรวพันธุ์ แพรวพันธุ์ ฉัน ฉัน รัก เธอ
แพรวเอ้ยพ่อใหญ่
ครับ
แม่ฝากน้องด้วยนะลูกนะ
ครับคุณแม่
ให้ลูกแม่มีความสุขมากๆนะลูกนะ
ครับ
ไม่ต้องร้องด้วยนะลูกพี่ใหญ่เขารับปากกับแม่แล้วว่าจะดูแลแพรวให้ดีที่สุดนะลูก
แต่เล็ก เอ้า
คุณเล็ก
มานี่สิลูก
พ่อเล็ก มาพอดีเลยลูกมา
มาร่วมยินดีกับพี่
อวยพรพี่เร็วลูก
ไป วันนี้เป็นวันดีของพี่เขาแล้วลูก
พ่อเล็ก
มา ไปไหนมาเนี่ยฮะ
ไอ้ใหญ่ มึงไปคุยกับกูข้างนอก
เล็ก
พูดอะไรกันเนี่ย
เล็กเดี๋ยว
พ่อเล็ก ไปลูกมาอย่าอย่าไปเลยพ่อใหญ่อย่าเพิ่งไปเลยลูกไม่ได้
ไอ้เล็ก มึงจะเอายังไงกับกู มึงกับกูคนละสามก้าว ใครรอด คนนั้นได้แพรวพันธุ์
กูตกลง
เมื่อชีวิตฉันตัดสิน ว่าใคร จะสิ้น ชีวิต แล้วแต่ชะตา ฟ้าลิขิตที่จะไม่คิดขัดขืน ถึงใครจะดับ คงไม่ต้องเดา จะใช้มือเปล่า แทนปืนไอ้เล็ก ไอ้เล็ก เออ แพรว
แต่พ่อแม่ก็ไม่ใหญ่
แพรวมาทำไม
ใหญ่ทำไมก่อนไอ้พ่อฟังใช่ไหมใหญ่
แพรวกลับไปไม่เป็นไร แพรว เล็ก
ไม่ได้ทำ
เล็ก
ไม่
แพรว
ไม่ใช่แผล
เล็ก แพรววางปืนก่อน
ฉันไม่ได้ทำนะ คุณเล็กจะทำอะไรแล้ว คุณเล็กจะเข้ามา อย่า
เล็กพี่ขอโทษ ทิ้งปืนสิ
ยายเล็กเสียงอะไร
ทิ้งปืนแพรว
เล็ก เฮ้ยลูกโดนยิงใหญ่ไอ้ใหญ่ลูก ไปช่วยลูกก่อนเร็ว เล็ก เล็กใหญ่ เล็กเดี๋ยว
แพรว แพรวพันธุ์ แพรวพันธุ์ ฉัน ฉัน รัก เธอ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณนะครับสำหรับคณะเจ้าภาพและเสียงปรบมือและภาพริน ขอบคุณพี่น้องที่ชมไร้สดอยู่ทางบ้าน
ก่อนจะลาขอรำสัญญาสักหน่อย ว่าจะคอยแวะหาเมื่อพบกัน ชั่วโมงรักที่เวลาแสนนาน อยู่